ครับท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสาน บางปะกอกพรรคก้าวไกลครับผมขอร่วมอภิปรายสนับสนุนในญัตตินะครับแล้วก็อยากจะ ฝากให้นะครับเพื่อที่จะเป็นกรรมาธิการหรือว่าถ้าเราไม่ตั้งเนี่ยให้คณะกรรมาธิการสามัญได้รับข้อเสนอของผมไปพิจารณาด้วยนะครับผมมีสองเรื่องด้วยกันครับที่อยากจะเล่าให้ท่านประธานฟังแล้วก็เพื่อนสมาชิกฟังครับท่าน เรื่องแรกครับจริงๆมันเป็นจริงๆทั้งสองเรื่องเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเดียวกันเนาะมันเป็นเรื่องของการที่ทำไมคนเราต้องตกงานทำไมคนเราได้ค่าแรงถูกอย่างที่เพื่อนสมาชิกทุกท่านได้พูดไปนั่นแหละ มันเป็นปัญหาคลาสสิกครับตั้งแต่การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สองที่ประเทศอังกฤษ มันก็คือเกิดชนชั้นบูชัวชนชั้นกระดุมพีขึ้นมาแล้วก็กดขี่กับไพร่นะครับที่หลุดออกจากที่ดินหรือเซิร์ฟเก่าก็เป็นอย่างนี้ดำเนินอย่างนี้มาตลอดมาแม้กระทั่งประเทศไทยที่ห่างไปครึ่งโลกก็รับวัฒนธรรมนี้มาด้วยและดูเหมือนจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงและยิ่งแย่ลงเรื่อยๆด้วยซ้ำการจ้างงานครับท่านประธานมันอยู่เหนือกฎแห่งกาลเวลาหรือกฎอะไรทั้งปวงจริงๆครับ ถ้ายกตัวอย่างในเขตผมครับคลองสานมีชุมชนหนึ่งนะครับชื่อสองร้อยห้องแถวๆถนนเจริญรัตน์ ที่นี่ครับมีช่างทำเครื่องหนังมากมายทั้งกระเป๋านะครับรองเท้าที่หลายสมาชิกหลายท่านอาจจะสวมใส่กระเป๋าแบรนด์เนมบางอันที่ขายในห้างก็ล้วนแล้วมาจากชุมชนในเขตพื้นที่ผมครับ เราเชื่อไหมครับท่านประธานช่วงโควิดมาก่อนโควิดเนี่ยผมจำได้แต่ตอนผมเป็นผู้แทนครั้งแรก ผมไปเดินเนี่ยโอ้โหทุกบ้านครับบางบ้านทำพื้นรองเท้าอีกหนึ่งคูหานะครับก็ทำส้นรองเท้าทำอย่างนี้ไปเป็น กิจการขนาดเล็กนะครับเป็นช่างฝีมือแต่โควิดมาทุกคนหายไปครับ ผมก็เลยกลับไปครั้งหลายคนก็กลับบ้านไปเลยแรงงานฝีมือเหล่านี้กลับบ้านไปเลยไม่มาเลยนะครับแล้วผมถามว่าคนที่อยู่ล่ะเป็นยังไงบ้างที่ต้องรวยขึ้นแน่เลยเพราะว่าแรงงานฝีมือขาดแคลนเขากลับบอกว่าหลังจากโควิดครับความมั่นคงในชีวิตเงินเก็บเขาหมดแล้ว ตอนนี้คือแรงงานทุกคนบ้านนั้นบ้านนี้กลายเป็นศัตรูกันในชุมชนเพราะว่าทุกคนต่างแย่งงานกันครับ พร้อมที่จะกดค่าแรงเพื่อห้ามหันกันเอง แล้วก็นายทุนที่อยู่บนยอดภูเขาน้ำแข็งที่รับเงินทุกอย่างก็หัวเราะเยาะ แรงงานเหล่านี้บอกว่าแล้วบอกว่ามิหนำซ้ำยังบอกว่านี่ฉันช่วยพวกแกนะ นี่คือความยุติธรรมที่มันเหลืออยู่เหนือกฎ supply demand ครับท่านประธาน ผมเข้าไปร่วมกับสสพรรคก้าวไกล ปีกแรงงานพยายามจะจัดตั้งนะครับ สหภาพแรงงานคนทำเครื่องหนัง ผมก็หวังว่าสี่ปีนี้ผมจะทำสำเร็จให้ได้ในสมัยนี้นะครับ เรื่องที่สองครับ เป็นเรื่องที่น่าตลกมากครับที่เรายังคุยเรื่องนี้กันอยู่ทั้งที่มหันตภัยในเรื่องการจ้างงานแรงงานหลายๆอย่างจะทำให้ จะเกิดขึ้นภายในยี่สิบปีนี้ การเข้ามาครับของ เอ ไอ แล้วก็ Automation โลกที่ใช้หุ่นยนต์โลกที่ใช้ เอ ไอ คิด กำลังจะเข้ามาครับ ท่านประธานรู้ไหมครับสิ่งที่ผมอภิปรายหลายๆครั้งในสภานี้ ข้อมูลผมถามมาจาก Chat จี พี ที แล้วน่ากลัวมากครับ Chat จี พี ที ตอนนี้คือ Year one ครับเด็กหนึ่งขวบครับ สามารถหาข้อมูลสามารถเขียนสามารถทำอีเมลภาษาอังกฤษ หรือแม้กระทั่งร่าง resolution หรือข้อมติที่ผมเอาไปใช้ในการประชุมสภาอาเซียนแล้วได้คำชมจากทุกประเทศเลย ทุกคนในที่นี้จะตกงานภายในยี่สิบปีครับ ถามว่ารัฐบาลต้องทำยังไงครับ ถามว่าตอนนี้รัฐบาลต้องทำยังไงครับ ง่ายๆครับ เราต้องเพิ่มความเข้มแข็งในการต่อรองให้กับแรงงานและพวกเราครับทุกคนในที่นี้เป็นแรงงานครับถ้าได้เงินเดือนจากใครผมก็เป็นแรงงานครับ ท่านเลขาสภาก็เป็นแรงงานเจ้าหน้าที่สภาข้าราชการก็เป็นแรงงานครับ เราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่าอีกยี่สิบปีต่อไปเราจะมีชีวิตอยู่ได้ รัฐสวัสดิการคือคำตอบครับท่านประธานผมจะเฉลยให้ เราต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ครับถ้าเรามีรัฐสวัสดิการได้ดีผมหรือคนในเขตพื้นที่ผมที่เขาทำงาน เขาจะมีอำนาจในการต่อรองกับนายจ้างเขามากขึ้นครับ เขาจะไม่กลัวที่เขาจะต้องถูกไล่ออกหรือเขาจะเปลี่ยนงานเพื่อไปหางานที่ดีขึ้นเขาจะมีความมั่นคงในชีวิตขึ้นกล้าต่อรองกับนายจ้างมากขึ้นครับ แล้ววันหนึ่งนะครับถ้าเราไม่เริ่มตั้งแต่วันนี้ เราไม่เริ่มคิดถึง ยู บี ไอ เงินเดือนทั่วหน้าเราไม่เริ่มคิดถึงรัฐสวัสดิการที่ทุกอย่างมันฟรีจริงๆครับ Mean of Production หรือผลิตภาพทั้งหมดครับในวันหนึ่งมันจะตกเป็นของนายทุนครับ นายทุนเขาสามารถ ตั้งโรงงานเพื่อสร้างหุ่นยนต์มาปั๊มหุ่นยนต์มาปั๊มหุ่นยนต์ได้หรือเขาสามารถใช้ เอ ไอ ในการเขียนโปรแกรมเพื่อมาโคลน เอ ไอ ให้ทำทุกอย่างได้ ผมถามเถอะครับวันนั้น ทุกคนอยู่ที่ไหนครับ เราจะไม่มีที่อยู่เราจะไม่มีงานทำครับอย่าหางานเลยครับเพราะไม่มีงานอยู่แล้วครับ ดังนั้นคำตอบคือรัฐ ในหาประเทศไทยเนี่ยเราจะจัดสรรยังไงครับ ทรัพยากรหรือผลิตภาพที่ตอนนี้อยู่กับนายทุนเราจะทำให้นายทุนจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นไหมเพื่อมาทำรัฐสวัสดิการให้ทุกคนไหมลดความเหลื่อมล้ำไหมหรือเราปล่อยอย่างนี้แล้วก็ มีแค่ชื่อประเทศไทยครับแต่คนที่เป็นเจ้าของจริงๆก็คือเจ้าสัว นี่คือความเกี่ยวข้องครับ นี่คือความเกี่ยวข้องกับการจ้างงาน หรือกฎหมายหรือนักการเมืองหลายๆพรรคที่เคยรับเงินนายทุนหรือรับอยู่และออกนโยบายเพื่อเอื้อนายทุน สุดท้ายจุดจบที่ผมอยากชี้ให้เห็นภายใน ยี่สิบ ปีประเทศไทยจะเป็นอย่างนี้หรือแม้กระทั่งทั้งโลกจะเป็นอย่างนี้ครับ ยังไงสิ่งที่ผมอภิปรายไปไม่ใช่ความเพ้อฝัน แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงครับ อยากชวนทุกคนมาคิดอย่างผมและช่วยกันแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นทั้งปัจจุบันและอนาคตเพิ่มความเข้มแข็งให้พี่น้องแรงงานเพราะทุกคนคือสหายของพวกเราครับขอบคุณครับ